นี่คือสปริงฟิลด์คอยล์หรือสปริงซองถ่านนะครับ ซึ่งเราจะต้องใส่คล้องเข้าไปในซองถ่านนะครับ โดยใช้อุปกรณ์พิเศษซึ่งเราทำขึ้นมาเพื่อช่วยในการใส่นะครับ ใส่อย่างไร เดี๋ยวไปดูกันครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับ JK.Maintenance by ช่างโจ เมื่อพบกับผมนั่นหมายความว่าคุณจะได้รับชมคลิปดีๆ มีสาระทางด้านช่าง ทางด้านเครื่องมือก่อสร้างไฟฟ้านะครับ และคลิปต่างๆที่มีสาระทั่วๆไปครับ ก่อนชมช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ อ๋อแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปที่มีสาระต่อๆไปของผมด้วยนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับ ผมจะนำเสนอเทคนิคพิเศษ เป็นเทคนิคดีๆครับในการใส่สปริงซองถ่านของชุดฟิลด์คอยล์นะครับ โดยใช้ลวดเชื่อมสองเส้นนี้นะครับ เป็นลวดเชื่อมเหล็กทั่วๆไปนะครับ ขนาด สองจุดหก มิลนะครับ จะเอามาดัดแปลงเพื่อทำอุปกรณ์พิเศษสำหรับใส่สปริงซองถ่านนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับ เครื่องมือไฟฟ้าก็จะมีทุ่นอเมเจอร์และฟิลด์คอยล์เป็นต้นกำลังของเครื่องมือแต่ละประเภทนะครับผม ซึ่งทุ่นและฟิลด์คอยล์เนี่ยจะมีตัวกลางส่งกำลังไฟฟ้าก็คือซองถ่านและแปรงถ่านนะครับ ตามตัวอย่างผมจะมีตัวอย่างเป็นซองถ่านตัวใหญ่นะครับของสกัดไฟฟ้านะครับ เห็นไหมครับจะมีตรงทองเหลืองตรงนี้จะยึดติดกับสปริงซองถ่าน ซึ่งต่อเชื่อมมาจากฟิลด์คอยล์อีกทีหนึ่งครับ ด้านบนของซองถ่านก็จะมีฝาครอบซองถ่านนะครับ เราเปิดฝาครอบซองถ่านออกมา ก็จะพบกับช่องที่จะใส่แปรงถ่านนะครับ ซึ่งซองถ่านและแปรงถ่านจะทำมาให้ขนาดเดียวกันนะครับ จะไม่สามารถใช้เปลี่ยนเป็นขนาดอื่นได้นะครับ จะทำมาพอดีกับเครื่องมือไฟฟ้าของแต่ละประเภทนะครับ นี่คือแปรงถ่าน ซึ่งใส่กับซองถ่านตัวนี้นะครับ เป็นแปรงถ่านเบอร์ เอ สามสิบเอ็ด นะครับ ก็จะใช้สวมเข้าไปที่ซองถ่านนะครับ แล้วกดเข้าไปนะครับ แล้วก็จะเอาฝาปิดซองถ่านเนี่ยครับ ปิดครับ เดี๋ยวปิดใส่เข้าไปให้แน่นๆนะครับ ครับหมุนเข้าไปให้สุดนะครับ ซึ่งเมื่อเรา หมุนเข้าไปสุดแล้วเนี่ย ฝาปิดซองถ่านก็จะไปดันสปริงของแปรงถ่าน นะครับให้ ดันตัวออกมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับซึ่งฝั่งเนี้ยก็จะไปสัมผัสกับ คอมมิวเตอร์ของชุดทุ่นอเมเจอร์นั่นเองนะครับ ซึ่งกระแสไฟฟ้าก็จะครบวงจรจากฟิลด์คอยล์ผ่านสปริงซองถ่านมาหาแปรงถ่านและ ไปที่ ทุ่นอเมเจอร์ นะครับเพื่อแปลงเป็นพลังงานกลขับเคลื่อน ทุ่นอีกต่อไปนะครับ ก่อนอื่นแล้วก็จะ ทุบเอา ส่วนของ เปลือกของลวดเชื่อมนี่นะครับซึ่งเป็นน้ำยาหุ้มนี้สำหรับ เป็นน้ำยาในการช่วยเชื่อมประสานนะครับสำหรับโลหะเนี่ยเราจะทุบออกก่อนนะครับ เห็นไหมครับ เราจะตีให้เป็นแบนอย่างนี้นะครับ ทั้งสองตัว แต่เดี๋ยวเราจะหักพับเก้าสิบองศานะครับ ตัวมุมที่เราตีไว้เป็นแบนแล้วนะครับ นะครับ ก่อนอื่นเราจะมาวัดซองถ่านกันก่อนนะครับ โดยมากเราจะใช้ขนาด เล็กสุดก็โดยมากจะเป็นหินเจียขนาดสี่นิ้วนะครับ เจ้าตัวนี้ผมจะวัดดูนะครับ เจ็ดจุดเจ็ด มิลนะครับ เจ็ดจุดเจ็ดหก มิลนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพับอยู่ที่ประมาณ หกมิลนะครับ ผมตีเผื่อไว้เป็นหกมิลนะครับ นี่นะครับ ผมพับที่ขอบนี้นะครับประมาณหกมิล ประมาณนี้นะครับอ่า ประมาณหกมิลนิดๆก็ได้ครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะพับเข้าไปนะครับ หนีบ ล็อกแล้วก็พับครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เราจะทำแบบนี้ ทั้งสองเส้นนะครับ ครับ เป็น ตะขอ ขนาดประมาณเก้าสิบองศานะครับ ด้านความยาวของตะขอเนี่ยก็ อีกตัวหนึ่งอาจจะทำให้ยาวกว่านี้สักเล็กน้อยก็ได้นะครับเพื่อสำหรับใส่เครื่องมือที่มีรูซองถ่านใหญ่ขึ้นกว่านี้ครับ นี่นะครับ ได้สองตัวแล้วนะครับ จะได้ลักษณะตามนี้ครับ เราเทียบกับ ซองถ่านของหินเจียสี่นิ้วนะครับ นะครับเราจะต้องสามารถ ใส่เข้าไปได้ เห็นไหมครับสามารถใส่ลอดเข้าไปได้ ซองถ่านใหญ่ๆอย่าง ตัวอย่างอย่างของสกัดหรือของเลื่อยวงเดือนเนี่ยก็จะใหญ่ใหญ่กว่านี้อยู่แล้วนะครับเราก็จะสามารถสอดเข้าไปง่ายๆใช้ได้เลยครับ นี่เห็นไหมครับ ก็จะเอาไว้ใส่ซองถ่าน เราใช้ร่วมกันสองตัวครับ ใช้ยังไง เดี๋ยวไปดูวิธีการใส่กันครับ จะ นำมาใส่ สปริงซองถ่านตัวนี้นะครับช่วยในการใส่ ชุดฟิลด์คอยล์ ของเครื่องมือไฟฟ้าเนี่ยเข้าไปในเสื้อของฟิลด์คอยล์นะครับ ซึ่งเวลาเข้าไปแล้วเนี่ย เราจะ ใส่เจ้าตัวสปริงเนี่ยเข้ากับ ซองถ่านเนี่ย ยากมากๆเลยครับ ถ้าเราไม่ไม่มีอุปกรณ์ช่วยนะครับ เราจึงต้องเอาตัวนี้มาช่วยครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันครับว่า ใส่ยังไง นะครับ วิธีใส่ฟิลด์คอยล์เนี่ยนะครับ ค่อยๆใส่เข้าไป เข้าเท่ากันนะครับ ขันข้างข้างนี้นิดนึง ข้างนี้อีกนิดนึงนะครับ เท่าๆกันค่อยๆดันเข้าไปครับ ไม่งั้น ชุดฟิลด์คอยล์จะขัด อาจจะทำให้เกิด มีปัญหาเวลา ประกบ เวลาประกอบ ชุดทุ่นเข้าไปเวลาใช้งานนะครับ อาจจะสีข้างๆได้นะครับ ช่วยขันฟิลด์คอยล์ ดูไฟสายไฟท้ายด้วยนะครับ ว่าอย่าให้ ชุดฟิลด์คอยล์ไปหนีบติดกับตัวเปลือก จะใส่ให้เกิดความเสียหายนะครับ เราจะต้อง นำสปริงซองถ่านตัวเนี้ย คล้องเข้าไปที่ซองถ่าน นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้คือสปริงซองถ่าน ซึ่งเราจะต้องนำเข้าไปคล้อง กับตัว ซองถ่าน ที่เป็นทองเหลืองยื่นออกมาเนี่ยครับ เดี๋ยวใส่ยังไงเดี๋ยวไปดูครับ ผมจะนำชุดนี้เข้าไปเกี่ยว ซองถ่านไว้ก่อนนะครับ ผมจะเกี่ยวล็อกไว้อย่างนี้นะครับ นะครับ ผมจะเกี่ยวล็อก ขอบสปริงซองถ่านด้านล่าง ไว้ยึดกับซองถ่านด้านล่างเอาไว้ แล้วผมจะเอาอีกตัวหนึ่ง เกี่ยวจากข้างบนดึงเข้ามาใส่นะครับ ตัวล่างต้องล็อกให้แน่นนะครับ ถ้าไม่แน่นเดี๋ยวจะ ใส่ลำบาก อาจจะฝึกใช้ความชำนาญสักนิดนึงนะครับผม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เข้าไปคล้องกับ ชุดซองถ่านเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวฝั่งนี้ยังไม่เข้านะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวเราจะใส่ฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับทั้งสองฝั่ง เห็นไหมครับ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ ครับหลังจากนั้นก็ ไขเช็คน็อตล็อกฟิลด์คอยล์ให้แน่นอีกทีครับเพื่อความเรียบร้อยนะครับ ครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยครับสำหรับการ ใส่สปริงครอบซองถ่านเข้าไปนะครับของชุดฟิลด์คอยล์ ครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วิธีการ ดัดแปลงอุปกรณ์ช่วยเหลือนะครับในการใส่สปริงฟิลด์คอยล์ เข้ากับ ซองถ่าน นะครับ สำหรับท่านที่ ถูกใจหรือคิดว่าเป็นประโยชน์บ้าง ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ และช่วยกด กระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาด คลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ JK.Maintenance สวัสดีครับ